อุ้ย
เลยเลย
อุ้ย อุ้ยดอกพอดีแห้งไหมไอ้ดอกงามแห้ง โอ้ สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟนะครับสำหรับคลิปนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าไผ่หาหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อครับไปไปลุ้นเบิ่งนำกันกับพี่น้องสิหมานบ่ เห็ดเผิงขมในกอไผ่ อันนี้ก็เอาเทิงอันกระตาเอาเทิงถุงยางมาเนาะไอ้ ไอ้เทียพอเห็ดขมพออีหลีพี่ เห็ดหน้าแร่ ถ้ามันเห็ดหน้าแร่แล้วเบิ่งก่อนว่ามันแม่นคักๆ นั่น
แม่นั่นแหละ
แม่นเลยเห็ดหน้าแร่
ผ่านช่วยแกล้ง
นั่นน่ะขาโอ้ยขาผุ
อ๋อ ครับผม
อืม ขามันผุมึงนี่ เฒ่าแน่แล้วแหละ อืม รับเบี้ยคน สูงอายุเด้ออ้าย <laughs>
ดินป่ะ
แม่นเห็ดขาวดิน อืม มดกินกรอบหมดแล้วขา เห็ดเผิงอ้าย เห็ดเผิง เห็ดเผิงอยู่ข้างเห็ดเผิงขม อืม มันไม่อมกันอืม อืม อุ้ยขา อีกสอง อืมขาใจ
เออ
สองสามสี่ดอกนี่
นั่นเหรอ
ตอนแรกเห็นดอกนั้นก่อนนะ
อืม
นู่นดอกหนึ่ง
โอ้
นู่นดอกหนึ่งนู่นดอกหนึ่ง
อยู่ข้างในข้างใน
อืมสี่ดอก
ไหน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 
อืม
ว้าว ห้ามเลยนะห้ามเลย
เกิดอยู่ฟังเสียวเป็นตะมึนแต่ลอยลงแถละอ้าย
อืม นั่นดอกเล็กดอกหนึ่งกำลังจะเกิด
เออดอกหน่อยบ่เอาดอก ดอกหน่อยแห้ง อุ้ย
จมไว้ก่อน
อืม
ตรงนี้สามดอก
อืม
นำนี่ก่อนทำก่อน นี่ นำเลยนำเลย
อืม อู้ดอกพอดีแห้งไหมไอ้ดอกงามแห้ง บ่บานเนี่ยดอกกำลังเป็นตันเนี่ยสวย
อีกดอกหนึ่ง
อืม จะนึ่งจะแกงจะผัดกะเพราก็อร่อย ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ
อีกดอกนึง
ชึบ มีดอกน้อยนำแต่ไหนได้บ่อยากซูน เนี่ยดอกน้อยเพิ่นเป็นโป่ง แต่ถ้าเราซูนไปแล้วย้านบ่ออกอีก
ตรงนี้มีก็
มีมีทางหลังมีดอกหนึ่ง ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืมไม่ว่าเถาวัลย์เหรอ ไม้แห้ง
อันไหนเห็นแหละนอน เห็นไหม
อ่า แหนงตัวนี้
นี่
น้ำไหลไหล อุ้ย สวยอยู่
อืม
ไม่เหลือบเขาบ่เห็น
อืม เรียกเชียวนะ
อืมเดี๋ยวเสียเลย เขาเจ้าหาฝาฟางมาหลายคน
สี่คน
เออ หาฝาฟาง โอ้ มันก็ติดอันนี้จับไม่ได้ ที่ไอ้นอหนึ่งมีอยู่สองนอได้
ในจีนี้เป็นที่
นี่
อืม
ที่อีกอันนึงนี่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  เห็นปะดินนู่นๆขึ้นนอเด่น
อืมนั่นแหละ
เห็นปะ
อ๋อ
ครับแก้มันก็จะไม่ค่อยอยากจะขาด
อืม
อีกอันนึง ขาวจั๊วะ
อืม งามเนาะ
ถมขึ้นบัดนี้ ปาด
อืม
อ้อยมีปันนี่
ห้ามเลยเนาะนี่
ว่าตรงนี้ไม่อีกเลยนี่
มีโอ้ย
เกิดอ้อมกอเลยไหม เจ้าฟ้าวอีหลีเลยจะได้เห็นไง นี่ได้เลย จะได้เป็นของเราหน่อย
อืม ก็เดียวเกือบสิบหนอนมั้ง
อืมหลายหน่อย หนีบ
มีดไหม
เออมีดดีกว่า อืม ตัดต่ำเกินเลย
โอ้น่าดีน่าดี
มันหนีบด้วยสิ
อืม
สวยอยู่ มีอีกมีอีก เปิดรอบกอเลย
ไหนไหนไหน มันจี
นี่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  เห็นยัง
เอาแล้วนั่นน่ะ
เอาจั่วเลยนะ อีกอีกอีก นึกว่าหมดแล้วเหลืออยู่ นอบอกไง
อืม โอ้ยปักหัว
อยู่บอกในผมนอบอกไงเลย เห็นบ่ไอ้ เห็นบ่ครับพี่น้อง
ตั้งหน่อยหนู
แม่น ปาด ขาดแล้ว แล้วเสียออกจังเลย อยู่เลิกอยู่เด้อ ต้องใส่ต้องได้เอื้อมมาเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยน้ำ
น้ำ
น้ำ พูดหน่อยเดียว
อืม โอ้สวยสวยสวย
งอมันกระหนีบเนี่ยเด้อพี่น้อง สวยอยู่เนาะ
มา
เอา
อืม
เจ้าอยู่ทั้งหน้าคอยนั่นแหละ บ่ว่าท่านไปหัวเขา เห็นบ่อ้าย
เห็นเดียวแต่งแป๊บแต่ไกลอยู่
สั้นก็ดูเลย
อืม เดี๋ยว งามเนาะ
อืม
อือหือ
สามโนสามโน
สามเลยเหรอ
อืมเฉพาะแนมเห็นเลยว่าท่านในอ้อมขา
โอ้นั่นนั่นนั่นเดียว
อืม อืม ยุ่งเข่าตา
เยอะ
ยุ่งแม่บินเข่าตา โอ้ย <laughs> มันกระแด่งว่ามันคือจังสัน
นั่นกระเด้ง
โอ้แต่พอว่า มันหัวตัวมันเหลือเลยบ่ขาด
อืม
ลงมาตั้งแต่มันหยุดเลย ห้าสี่ทั้งรางสองเลย
อีเว้ย
อืม
โอ้ติดฝาแฝดสองอันเลย
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเลยดูปีกู
หยิบอะไรบ้าง หยิบเอาได้ไหม
น่าจะได้อยู่นะ
อืม
เสียงปลา เดี๋ยวแป๊บนะ
อืมด้านหลังมีหน่อใหญ่มากเลยอะ
อืม
ข้างหลังอีกดิ
อืมมามาเลยมาเลย นี่
ใหญ่มาก
โอ้นั่น โอ้ย
อืม
อืม เห็น เห็นแล้ว
หน่อใหญ่มากมากตรงนี้ ถือมีแต่ต่อเลยไอ้ ออกจากตัวใดก็จับแต่ว่าแถวนี้มีแต่ต่อ ไอ้ซ้ำนี่แหละต่ำสุด มันต้องติดต่อเลย โอ้ย
อืม จอด โอ้ยนอนอนอยายโต
อาร์ต หนึ่งสองสามสี่ห้า หาโน
อืม
กอเดียวหาโนครับ กินแล้ว ไอ้แดง นึกว่าใคร กวักขากกวักขากไปแล้วนึกว่าดุกดิก
เราจะน้อยเยอะๆอยู่นี่เนาะ
มาที่หลังเพิ่นเนาะ
อืม
เมื่อเพิ่นออกไปอั่นเพิ่นว่ามันบ่มีเนาะ เพิ่นออกไปเพิ่นว่ามีแต่ห้อยคนสับเพิ่นว่า
กว่าทั่วปะดัด
บ่ฮู้ มาที่หลังเพิ่นก็ยังได้อยู่
อืมน้อยเยอะ
อืม
ครับต้นออกจากป่าแล้วครับ
ออกป่าแล้วครับคนนั้น
แล้ว พ่อแม่พี่น้อง
คนหาหลายแห้ง
ซาเล้งสามคันพุ่นละ
อืมโอ้ยเห็ดเห็ด
เฮ็ดอะไรเฮ็ด
ตับเต่า
เอา
เห็ดเห็ดเห็ดมาเอาเห็ดก่อน
เอาเอาเอา เอาเอาหมัน
นี่ยังดอก
เออ
สิออกจากป่าแล้วเอา
นี่เห็ดนี่ เอาเห็ดก่อน
เอาบานนี้
หาแม่พี่น้องแมว
หาเถอะค่ะหาบานนี้มันออกเขาเนี่ย
แมวนี่
แมวใส่ละขอยก็บอกไปจังสั่นละพี่น้อง
พี่น้อง
แมว
<laughs> พี่น้องแมวอยู่
<laughs> โอ้โหจักแมวบ่
อุ้ยหาหาหา
ถ้าละมีดไปอยู่ใส่ละ
สวย
หมานถ่ายคลิปอีกแล้ว
โอ้นู่นดอกตูมมีดอกตูมกัน
อืมอยู่ทางในก็มี นี่ ดอกบานใหญ่เนาะข้างใน
อืม
อันนี้ขนาดกำลังจะบานเลยนี่ ดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ หน่วยอยู่ แต่ว่าก็เอาคือเก่า
เอาไว้บ่ได้ดอกคือ
เอาไว้บ่ได้
เฮ็ดตัวนั้นดอกเอาเก็บไว้มื้ออื่นจังว่าเอาหมู่เอาไปซ้ำ
ถ้ากลับมายังแต่ห้อย ยังแต่ใบไม้เพิ่งๆเหียนอีหลี เบิดแล้วล่ะบัดทีนี้ได้
เดี๋ยว
หมดแล้ว
พูด
โอ้โหโอ้โห นี่ เดี๋ยวอันบ่าวต้นบ่าวกรสลัดบ้านนาก็สิกลับอันเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาร่วมหาหน่อไม้หาเห็ดตับเต่านำบ่าวต้นบ่าวกรนะครับเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ